เครื่องหั่นมันฝรั่งนะครับ หั่นเป็นแผ่นๆ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันครับ หน้านี้ ปุ่ม แดงนี่หยุดนะครับ ปุ่มเขียวก็คือเปิดไอตัวนี้เป็นสถานะไฟนะครับ เมื่อเรากดทำงานเขียวเนี่ยไฟเขียวจะขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้คือสถานะไฟว่าไฟเข้านะครับ นี้ เป็นตัวบอกพวกโวลต์นะครับ ว่าไฟมันพอเสียบปลั๊กขึ้นมามันจะขึ้นกี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ ก็ ปลั๊กสองสายทั่วไปนะครับ เสียบไปที่ ตัวปลั๊กเสียบ เสียบปุ๊บก็ปุ่มไฟแดงขึ้นนะครับ ว่าไฟเข้าแล้ว ตัวนี้ขึ้นมาอยู่ประมาณช่วงค่าประมาณสัก200ครับประมาณ220 โวลต์ เดี๋ยวมาลองกดเขียวทำงานดูนะครับ กดเขียวไฟเขียวขึ้นติดนะครับ ตัวข้างในก็จะวิ่งหมุนนะครับทำให้ของมันถูกผลักเข้าไปข้างในนะครับ ด้านหน้าจะมีใบมีดตัดอยู่ ของออกด้านข้างเราใส่ช่องนี้นะครับ กดปิดนะครับ ไฟเขียวดับ ตัวใบพาเข้าไปก็หยุดนะครับ